พอยังอ่ะ รู้ยัง ชีวิตพอหรือยัง วิ่งหาพอหรือยัง ใช้ชีวิตพอหรือยัง วันหนึ่ง ร่างกายได้ถามกับหัวใจว่า ถ้าฉันป่วย ก็จะมีหมอดูแลคอยรักษา คอยห่วงใย และถ้าใจเราป่วยล่ะ อะไรจะรักษาใจเราได้ ใจเลยตอบกับร่างกายว่า เวลาไง เวลาจะเยียวยาทุกสิ่ง การเวลาไม่อาจรักษาทุกสิ่ง แต่การยอมรับในสัจธรรมและความจริงมันจะรักษาทุกอย่าง พอหรือยังล่ะ กับการทรมานร่างกาย ทำงานทุกวันเพื่อคนที่อยู่ข้างหลัง พอหรือยังกับชีวิต พอไหม คิดไหมว่าชีวิตจะทำอะไรกับร่างกายของเราดี อยู่เข้ามาตั้งแต่เด็กแล้วใช่ไหมล่ะ ตั้งแต่อยู่ในท้องของแม่ จนเราโตมาทุกวันเนี้ย เราใช้ร่างกายเข้าพักบ้างหรือเปล่า แสวงหาอะไรที่เป็นกิเลสมากไปไหม พร้อมที่จะหยุดหรือยังอะ หยุดอยู่กับธรรมชาติ หยุดอยู่กับธรรมะ ใช้ชีวิตแบบไลฟ์สไตล์ slow life กับชีวิตบ้าง โลกกำลังจะก้าวไปข้างหน้า แต่ตัวเรากำลังจะถอยลง ถอยลงที่นี่คืออายุชีวิตต่อการอยู่บนโลกใบเนี้ย มันจะน้อยลงน้อยลงทุกนาทีทุกวินาที และเราล่ะ พาร่างกายของเราอะ ไปรับพลังดีๆหรือยัง ไปรับบรรยากาศดีๆหรือยัง อย่าให้รอถึงเกษียณชีวิต แล้วเราค่อยคิดที่จะเริ่มทำ วันนี้เรามีชีวิตอยู่นะ อยากทำอะไรก็ทำ ไปไหนก็ไป อย่าให้ร่างอะไรวิญญาณเนี่ยโคจรไปตามที่ต่างๆ จงแสวงหาในสิ่งที่ปรารถนา ตามที่กำลังเราพอมี ทำไปเถอะครับ ชีวิต จิตใจของเรา หาจิตใจ เมื่อจิตใจดีร่างกายเขาก็พร้อม ทุกอย่างพร้อม สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่เราวางไว้ เราก็สามารถทำให้กับตนเอง และทำให้กับคนอื่น และยังความสุขนั้นให้กับผู้อื่นได้ วันเนี้ยเราพร้อมที่จะเริ่มต้นกับชีวิต ที่มันจะพร้อมดำเนินไปกับชีวิตของเรา โลกยิ่งก้าวหน้าไปขนาดไหน เทคโนโลยี วิวัฒนาการมันก้าวไกล มันก้าวแบบกระโดดมากเลยครับ แต่ใจของเรา มันไม่ได้ก้าวไปตามนั้น มันกลับไปหลง แทนที่จะใช้ประโยชน์ แต่กลับหลงตรงนั้น เราเนี่ยอยู่ตรงนี้ก็แล้วกันนะ พระอาจารย์มีโอกาสมารับพลัง จากธรรมชาติ จากพลังต่างๆในดูบริเวณ มันรู้สึกมีพลังมากเลย มีโอกาสนะ หาพลังให้กับชีวิตตัวเอง อย่าปล่อยให้วันเวลามันเลื่อนลอยไปนะ เวลามันไหลไปแล้ว มันไม่สามารถย้อนกลับแน่นอน หลวงพี่โดเรม่อน ไม่ใช่การ์ตูนโดเรม่อนที่สามารถมี time machine และย้อนเวลาถอยไปได้ เราไม่มีทางย้อนเวลาถอยไปได้หรอกครับ แต่สิ่งที่เราอ่ะจะทำได้ณเวลาปัจจุบันขณะก็คืออยู่ให้มีศักดิ์ศรีดีให้มีคุณค่าบ้าให้มีเหตุผล ทนก็ต้องมีเป้าหมาย สุดท้ายเวลาเราจากโลกนี้ไป ก็มีคนจำในสิ่งที่เราทำได้จำในสิ่งที่เราได้สร้างบารมีเอาไว้ วันนี้เราอยู่ที่ถ้ำสมบัติครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ ฝากธรรมะทุกคนทุกท่าน และนี่คือหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสครับ สาธุครับหลวงพ่อครับ